งานวันนี้ค่ะหมาก
ดีครับก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรงานแฟร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับผมก็มีของมากมายจากประเทศญี่ปุ่นมาให้ให้ให้คนไทยได้ได้ได้เห็นกันได้ไปช้อปปิ้งใช้ใช้จ่ายกันครับผมอืม
เราชอบอยู่แล้วเหรอสไตล์
มาเที่ยว เออ
ชอบอยู่แล้วชอบมากด้วยครับก็ที่สำคัญนี่คืออาหารเลยชอบไปกินชอบไปกินนะฮะ
มีอะไรเล็งๆไว้ไหมคะจะไปซื้อ
เออ โอ้ยเยอะแยะมากเลยก็เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีพูดถึงเรื่องที่นอนพูดถึงเรื่องอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ผู้ชายไปได้เด็กก็ไปได้เพราะว่ามีปิกาจูมาให้จับมือเล่นนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงก็จะมีเครื่องสำอางเยอะแยะครับผม อืม
อาฝากเชิญชวนสักหน่อย
ฝากฝากเชิญชวนหน่อย
ครับผมก็ที่งานนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับพาคนในครอบครัวไปกันเยอะๆนะครับผมอืม
เห็นว่าเมื่อกี้จะไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ะมาเข้า
ใช่ครับก็ก็ <laughs> เสียดายมากเลย เขามาวันที่ยี่สิบเก้าเลยไปเดือนหน้าครับผมก็ก็จองตั๋วไปแล้วฮะ
เป็นทริปอะไรฮะ
กี่วันเที่ยวนี้จะไปกี่วัน
ทริปนี้ไปไม่กี่วันครับก็ตั้งใจไปหาของกินนั่นแหละครับอืม
ไปกับใครสองคนป่ะ
เรื่องกินมา
ก็ไปไปกับน้องด้วยไปไปหลายคนไปหลายคนครับเพราะว่าได้ได้มีรู้จักพี่คนนึงแล้วเขาแบบสามารถจองพวกร้านอาหารมิชลินได้ก็เลยเออว้าวก็เลยพุ่งมาเลยครับ
ค่ะแผนครั้งนี้คือไปกินอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วใช่แล้วครับใช่แล้ว
มีสถานที่ไหนอยากไปเที่ยวพิเศษไหมคะ
เออไม่ได้เล็งไว้เลยครับก็ให้เขาพาไปเลยครับอืม
อืมเหมือนเราไปเที่ยวทั่วแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่ะถามเรื่อง
เข้าเรื่องค่ะ
น้อง เรื่อง
คิม
ข่าวกระแสข่าวที่แม่ไม่ follow ไอจีน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆเอ่อเรื่องนั้นได้ไปถามคุณแม่แล้วครับก็คุณแม่ก็คงแบบ จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากเท่าไหร่แล้ววันนั้นก็อาจจะไปนั่งดูนั่งกดอะไรไปเพลินๆก็อาจจะกดไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ไปคุยแล้วก็ก็ก็ไม่มีอะไรครับไม่ไม่ได้มีอะไรกันนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้จริงๆก็ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากมายนะฮะจริงๆก็คือไม่ไม่ได้มีอะไรอย่างที่บอกไปก็มองข้ามๆไปเลยครับไม่มีอะไรเออ
แต่ว่าพอกดอันไปแล้วเออก็ไม่ได้มากดกลับมาใหม่อะไร
ไม่กดฟอลกลับ
ก็อย่างที่บอกครับคุณแม่ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นครับผมอืม
แต่หลายคนโยงไปยังค่าอีกอีกไอจีหนึ่งหลังจากที่คุณแม่ unfollow ปุ๊บก็มีการสร้างไอจีคู่ของเราขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเหมือนว่าเอามา
อืม
ต่อต้านอะไร
ไม่เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต่อต้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยครับจริงๆ ไอ จี นั้นนะฮะก็ตั้งใจจะลงรูปสวยๆเท่าเอ่อรูปสวยๆที่เราอยากลงครับผมเป็นรูปอะไรก็ได้รูปของกินรูปการไปเที่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเราอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็แล้วก็ก็เลยทำขึ้นมาครับ
แต่หมากยืนยันใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเรากับน้องคิม
ยืนยันครับโอเคมากๆครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ
พอคิมคิมรู้ข่าวเหรอ
นี่คือคุณแม่เขารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันมีข่าวว่าแม่ไม่
ว่ามีข่าว
คุณแม่ คุณแม่รู้แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็คงไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อแต่เมื่อจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปมองข้ามๆไปแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
ตอน
จะพา
อืม
คิมเองรู้ตัวปะคะ
ไปเจอไปเคลียร์
คิมคิมเองก็ซีเรียส
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อหน้าเลย
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อต่อหน้าเลยไหมจริงๆก็ไม่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่ต้องเป็นต้องต้องต้องอะไรกันนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้มา เราก็เป็นแบบนี้ รู้จักกับครอบครัวอะไรกันมาก็นานมากแล้วครับก็จริงๆก็อย่างที่บอกคือไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
พอมีกระแสข่าวนี้มาคิมเองเขาไม่สบายใจไหม
ไม่สบายใจไม่สบายใจแต่ว่าก็ก็จริงๆเราก็ได้ เอาจริงๆก็คือได้ไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือแค่แม่ไปกดอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่ได้เล่นไอจีอะไรอีกแล้วเออ
เราเราเป็นตัวกลางเราต้องเคลียร์ให้ต้องคุยคนกลางตัวกลาง
คนกลางนะฮะ หนักหนาที่สุด
เราลำบากใจไหมเออ
<laughs> ต้องมาตอบคำถามนะครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเรื่องมันมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันหนักหนาที่จะทำให้ต้องมาใส่ใจต้องมาโฟกัสอะไรมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไร
แต่มันก็ไม่มีเหตุผลเหตุผลอะไรที่คุณแม่จะต้องแบบ
ใช่ไม่มีเหตุผลไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้นครับ
เพราะด้วยความ
แสดงว่าครั้งแรกเหมือนคิมก็มาถามหมากเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงกดอัน
ก็งงไม่เราเราก็เห็นเราก็อ้าวเฮ้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้มีอะไรก็ก็ถามปรึกษาอะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร
คือด้วยความที่เมื่อคืนน้องคิมเขาแบบแหมไปงานหนึ่งแล้วดันไม่ได้ให้สัมภาษณ์คนก็เลยไปโยงว่าเอ๊ะเขาไม่สะดวกใจที่จะตอบหรือเปล่าหรืออะไร
เออ ไม่พร้อม
อ๋อไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับไม่ไม่ไม่
ได้
เมื่อคืนได้ข่าวมาว่าน้องไม่สัมภาษณ์แต่ก็จริงๆก็ผมก็เข้าใจเนาะไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆทราบกันหรือเปล่าน้องก็เพิ่งลงเครื่องมาตั้งแต่สี่โมงมาจากสิงคโปร์ก็คงอยู่ดึกแล้วก็คงเหนื่อยมั้งครับอืม
ไม่พร้อม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับเขาแกแกคงคงเหนื่อยครับผมอืม
ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของเราสองคนกับข่าวนี้
ไม่มีครับไม่มีไม่มีฮะไม่มี
จะมีโอกาสแบบไปกินข้าวกับคุณแม่หรืออะไร
รวมทริปครอบครัวอะไรเงี้ย
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนมีมีแน่นอน เร็วๆนี้ไหมยังไม่ทราบเหมือนกันครับก็รอรอจังหวะอยู่ฮะ
เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ครอบไอจีของคนในครอบครัวเราก็ตั้งเป็นอะไรนะ private หมด
private
เวท
เลย
เหรอ
เหมือนของคุณแม่หมากเป็น private ไปแล้ว
ของคุณแม่ก็เป็น
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับอืม ครับ
โอเคขอบคุณจะมา
โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก
เออขอบคุณครับ